สวัสดีครับ วันนี้เรามาพูดในเรื่องของ การกำเนิดจักรวาล จักรวาลของเรากำเนิดขึ้นเมื่อประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน ล้านปีมาแล้วนะครับ เริ่มแรกจักรวาลนั้นมีขนาดเล็ก มีการอัดแน่นของสสารเป็นจำนวนมาก ตามทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไปของไอน์สไตน์ ของไอน์สไตน์ เอ่อ เมื่อสสารเหล่านั้นเย็นตัวลงได้เกิดแก๊สชนิดแรกของจักรวาล คือไฮโดรเจน ซึ่งไฮโดรเจนเป็นแก๊สที่มีอยู่มากในจักรวาล เมื่อไฮโดรเจนรวมตัวกันเป็นกลุ่มก้อนขนาดใหญ่ หรือกลุ่มก้อนต่างๆ เราจะเรียกว่า เนบิวลา เมื่อศูนย์กลางของเนบิวลาเกิดการยุบตัวหลอมรวมไฮโดรเจนกลายเป็นฮีเลียม เกิดดาวฤกษ์ขนาดใหญ่ขึ้นมา และดาวฤกษ์ได้เผาผลาญ และดาวฤกษ์ได้เผาผลาญ ไฮโดรเจน จนหมดไป เกิดธาตุ หลักสามัญสี่ธาตุขึ้นมานะครับ ประกอบไปด้วย คาร์บอน ออกซิเจน ซิลิคอน และเหล็ก ซึ่งเป็นธาตุสามัญที่พบมากบนโลก มีอยู่สี่ธาตุที่พบมากบนโลก และเ, เมื่อดาวฤกษ์ขนาดใหญ่ได้สิ้นอายุขัยลง เกิดปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิวชัน เกิดการระเบิดซูเปอร์โนวา เกิดการระเบิดซูเปอร์โนวา ทำให้เกิดธาตุหนักสองธาตุขึ้นมา คือเงินและทอง เป็นธาตุหนักที่พบน้อยบนโลก เมื่อดาว ดาวฤกษ์ขนาดใหญ่ได้ ซูเปอร์โนวาลง มีการซูเปอร์เออมีการเวียนว่ายตายเกิดของดาวฤกษ์ บ่อยครั้ง หลายครั้ง เมื่อครั้งสุดท้าย ก็จะเป็นเมื่อประมาณ สี่พัน หกร้อย ล้านปีมาแล้ว เมื่อประมาณ สี่พันหกร้อย ล้านปี ช่วง สี่พันหกร้อย ล้านปีนี้เป็นช่วงที่ กำเนิดโลกในช่วง สี่พันหกร้อย ล้านปีนี่เองนะครับ สสาร ในเอกภพรวมตัวกันเรียกว่าโซลาร์เนบิวลา ซึ่งคำว่าโซลา มันแปลว่า เอ่อแปลว่าเพลิง ส่วนเนบิวลาจะแปลว่า หมอก ซึ่งมันก็คือหมอกเพลิง สสาร ในเอ่อ ในเอกภพรวมตัวกัน เรียกว่าโซลาร์เนบิวลา และ เมื่อที่ศูนย์กลางนะครับที่ศูนย์กลางเกิดปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิวชันทำให้เกิดการหมุนรอบตัวเอง และเกิด เอ่อเป็นดาวฤกษ์ที่มีชื่อว่าดวงอาทิตย์ขึ้นมา ส่วน ส่วนที่โคจร หรือส่วนที่อยู่รอบดาวฤกษ์คือดาวเคราะห์ที่เราอาศัยอยู่ในปัจจุบันนี้ หนึ่งในนั้นก็คือโลกของเรานะครับก็เป็นดาวเคราะห์ จะมี ดาวโลกดาวพฤหัสดาวเสาร์ดาวพุธอะไรก็ตามลำดับไปนะครับไปหา ศึกษาได้นะครับ จะมีแล้ว เศษส่วนของเอ่อของดาวเคราะห์ที่โคจรรอบดาวเคราะห์ก็จะกลายเป็นดาวบริวาร ซึ่งจะเป็นดวงจันทร์หรือเศษ วงแหวนอุกกาบาตก็แล้วแต่นะครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับการ เอ่อเรื่องกำเนิดจักรวาลจบแล้วนะครับอย่าลืม กดไลค์ด้านล่างนะครับกดติดตามด้านล่างด้วยนะครับขอบคุณครับ